เอาละครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้ครับเรามาอยู่ที่บริเวณเทศกาลการเลี้ยงผำนะ
อืม
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในฐานจะแสดงอะไรครับพี่กรณ์
ฐานหนึ่งไร่พอเพียงครับ
อ่าหนึ่งไร่พอเพียงนะครับซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าเรามาบ่อยมากฐานเนี้ยแต่ว่าก็จะมีหลายๆเรื่องราวนะหลายๆองค์ความรู้ที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราต้องมีการพัฒนานะครับท่านผู้ชมเพื่อให้คนที่เข้ามาศึกษาดูงานเนี่ยสามารถมีแนวทางในการนำไปปรับใช้นะครับ
ครับ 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 อ่า อ่า
ซึ่งบ่อเลี้ยงผำเราก็อยู่ด้านหลังนี่แหละนะครับ
ครับ
วันนี้นะได้เห็นทั้งจุดที่เราเลี้ยงนะครับพี่พี่กรณ์นะฮะพี่บ่าวกรณ์พี่บ่าวกรณ์นะครับแล้วก็จะพาไปปล่อยจริงๆด้วยเนาะกับบ่อที่เตรียมไว้แล้วซึ่งจะจบภายในวันนี้เลย
ครับ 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 ครับผม
นะโอเคเดี๋ยวพี่กรณ์แนะนำเลยฮะด้านหลัง
ถ้าพูดถึงถ้าเราเลี้ยงเลี้ยงผำในบ่อดิน
ครับ ครับ
ไม่ต้องไปทำหลังคาโรงเรือนให้นะครับ
<laughs> ไม่ไม่จำเป็น
อ๋อไม่จำเป็นไม่จำเป็นครับ
<laughs> อ่าครับ
เพราะผำนี่เป็นพืชที่ต้องสังเคราะห์แสง
เอ้าจริงๆพี่
ต้องการแสงครับ
พี่กรณ์กำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วโดยธรรมชาติเขาเลี้ยงบ่อดินกัน
ครับ ครับ
อ้าวแล้วทำไมเราถึงมาเลี้ยงในบ่อซีเมนต์อ่ะ
อ่าพูดถึงว่าในบ่อดินเนี่ยเราไม่รู้ว่าสารเคมีที่เป็นคนฉีดยาฆ่าหญ้าคนไปใส่ปุ๋ยเคมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ อ่าอ่าอ๋อเพื่อความปลอดภัยอ่าครับ
เออมันสะอาดหรือเปล่าเคมีไหลมาที่บ่อเรา
ครับผม อ่า
นะครับการมาเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ก็คือว่าเราควบคุมสารปนเปื้อนได้
อ่า
นะครับแล้วก็อีกอย่างเลี้ยงบนบ่อนี่เนี่ยทำไมต้องใส่มุ้งเขียวกลัวยุงกัดผำหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ
ครับ <laughs> ดูการเผา
ไม่ใช่นะนะครับเรากันพวกฝุ่นพวกใบไม้ครับพวกแมลงหรือว่าอย่างอื่นเข้าไปปนเปื้อนกับผำที่เราเลี้ยงเพราะพูดถึงเรื่องอาหารเราก็มองเรื่องอาหารเพื่อสุขภาพเนาะนอกจากประโยชน์ของผำแล้วก็ดูเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะ
อ่ะ ครับ ครับ อ่า อื มครับ อ่า อ่าโอเคแล้วอีกอย่างหนึ่งการอยู่ในวงบ่อนะพี่กรณ์มันเหมือนกับมันก็จะทำความสะอาดได้ง่ายด้วยถูกไหมนะครับนะสังเกตว่าพวกเราพูดค่อนข้างจะเก่งตรงคำว่าผำนิดนึงนะท่านผู้ชมนะมันพลาดไม่ได้จริงๆนะคำนี้นะครับโอ้โหมันใกล้เคียงเหลือเกิน
ครับ ครับผม ครับ คือ ครับพี่เอกอีกอย่างก็คือเราควบคุมเรื่องของอาหารอาหารที่ที่ให้กับผำได้ถ้าอยู่บนแหล่งน้ำธรรมชาตินี่
อ่า ครับ อ่า อ่า อ่า
เวลาฝนตกมานี่ สารอาหารมันเจือจางลงอ่าผำอาจจะแตกตัวไม่ค่อยดีก็ได้นะครับเพราะฝนตกมาแต่เนี่ยเราสามารถกันฝนได้นะครับแล้วก็สามารถกันพวกฝุ่นพวกอะไรได้ควบคุมได้พูดว่าถ้าอยู่ในในบ่อซีเมนต์นะ
ครับ อ่า อืม อ๋อ ครับ
ค่าน้ำเป็นยังไงบ้างพี่เอก
เอาไม่รู้
โอ้
<laughs> อ๋อเข้าใจแล้วผมตอนแรกก็งงครับท่านผู้ชมคืออย่างนี้ฮะถ้าเป็นวงบ่อที่มันเป็นซีเมนต์หรือปูนเนี่ย
เออ ครับ ครับ
มันจะทำให้
โดยส่วนใหญ่มันจะมี
ค่า พี เอช ของน้ำเปลี่ยนไป
คือมันมีคราบปูนคราบอะไรไงซึ่งมันจริงมันก็เป็นข้อยากของการเลี้ยงแต่ไม่ต้องกลัวท่านผู้ชมวันนี้เดี๋ยวพี่กรณ์พาไปทำทั้งหมดเลยอ่ะแต่ว่า
อืม ครับ ครับ ครับผมเดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันนะพี่
มันก็ยังไม่หมดอีกทีเดียวมันมีเยอะนะครับมันก็จะมีเรื่องของนงของน้ำอีกทั้งหมดใช่ไหมน้ำที่นำมาใช้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูที่พื้นที่จริงกันเลยฮะที่เราจะไปปล่อยผำกันนี้ครับเดี๋ยวไปกันเลยครับท่านผู้ชมครับไปเล
ครับ ครับ ครับผม ไป
ย เอาละฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับพี่บ่าวกรพาเรามาถึงบริเวณที่เราจะปล่อยผำกันแล้วฮะแต่ก่อนจะไปปล่อยกันครับนี่ฮะท่านผู้ชมจะเห็นด้านหลังเราครับเป็นไงฮะมีกล้วยแช่อยู่ในน้ำนี่ไงที่พูดติดกันไว้ทำไมถึงต้องแช่กล้วยแบบนี้พี่กรณ์เออ
ครับ ครับ ข้างหลัง อย่างอย่างบ่อซีเมนต์ที่เราเราซื้อมาใหม่นะครับที่เราเตรียมบ่อใหม่พวกนี้มันมันมันเวลาเราเอาน้ำเติมใส่มันด่าง
ครับ ฮะ มันจะเป็นด่าง
ค่าพี เอช มันสูง
คือมันเกิดจากที่มันเป็นปูนที่มันหลุดออกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับก็เลยเอากล้วยมาช่วย
นะครับ ครับ ครับ อ่าเราก็เอากล้วยมาแช่ไว้ประมาณสัก
มันจะมันจะดูดออกเหรอครับหรือไง
โอ้ออกสิครับเนี่ยมา
<laughs> เออดูดออก
อ่า
ครับ
นี่ครับ
แช่กี่วันเออ
ครับ แช่อยู่ประมาณสักยี่สิบวัน
ยี่สิบวันเสร็จแล้ว
นะครับ แล้วก็เอากล้วยออก
เราก็ เอากล้วยออกเสร็จแล้วยังไงต่อฮะ
นะครับนี่ครับมาดูค่าน้ำที่เราแช่เนี่ย
อ่า
นะพี่เอก
อืมก็ พี เอช ประมาณสัก
ก็ลดลงมาประมาณ เจ็ด
อืมก็คือกลาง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 ไม่ไม่ไม่เป็นกรดมากไม่เป็นด่างมากก็ถือว่าเลี้ยงผำได้
เจ็ดจุดห้าครับ กลางๆครับเป็นค่ากลาง ครับ ครับ
แล้วน้ำที่ใช้ส่วนใหญ่พี่เมื่อกี้ติดค้างไว้เออมันเป็นน้ำประปาได้ไหมหรือน้ำธรรมชาติหรือยังไงฮะ
ครับ ครับถ้าถ้าอย่างนะน้ำประปาเนี่ยนะครับบ่อบ่อบ่อเดิมบ่อเก่าเลยน้ำประปาเนี่ยเราเติมน้ำประปาเราใส่น้ำหมักเราเลยก็ได้ไม่ต้องแช่นะครับ
อืม น้ำหมักตัวเนี้ย
ครับที่
น้ำหมักอะไรครับเนี่ย
ที่ที่ผมทำทำกำลังทดลองน้ำเอ่อทำวิจัยอยู่ก็คือน้ำหมักกากมันสำปะหลังตัวนี้นะครับ
อ่า
เนาะเราเติมน้ำประปาประมาณสามในสี่ส่วนนะครับของบ่อเนี่ยคือซึ่งปกติอย่างอย่างแหล่งน้ำธรรมชาตินี่ที่ผำมันอยู่ได้ก็ประมาณสักยี่สิบเซนลงไปความลึกตั้งแต่ยี่สิบเซน
อ่า ครับ อ่า อ่า
ความลึกของน้ำนะครับก็เลี้ยงผำได้แล้ว
อ๋อมัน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 ไม่อยู่ในน้ำลึกมากเนาะมันเอาประมาณสักเหนือพื้นมายี่สิบเซนมันก็อยู่ได้
ครับ ครับผม ครับ
อ๋อนี่ก็เลยเอามาแช่ใส่ไปสามถึงสี่ส่วนของวงบ่ออ่า
ครับ ครับผม
เสร็จแล้วไงต่อไปต่อเลยฮะพี่กรณ์ครับ
จากนั้นนะครับ ที่ผมทำอยู่คือผมจะใช้น้ำหมักมันสำปะหลังนะครับ
ครับอือหือ
อ่า นะครับ
ครับ
สี่ช้อนโต๊ะ
สี่ช้อนโต๊ะ
อ่ะขออนุญาตนะครับขออนุญาต
ช้อนโต๊ะก็คือช้อนสั้นที่เราใช้กินข้าวนะท่านผู้ชมฮะ
ครับผม ช้อนแกง
ใช่แต่อย่าเผลอเท
อุ้ย เครื่องเรากันน้ำครับ
เอียงว่ะตกใจหมดเลยฮะผมตกใจครับผมคิดว่าน้ำกระจุยใส่ผมแล้วนะฮะเอามาตั้งไว้ข้างล่าง
อ่า เนี่ยเราให้อาหารแล้วครับ
ครับ อ่าอย่าเผลอซดนะครับท่านผู้ชม
แล้วทำไมทำไมเราจะต้องใส่น้ำไอ้ตัวนี้อะค่ะ ไอ้น้ำมันสำปะหลังเราใส่อย่างอื่นได้ไหม
อ่าน้ำน้ำหมักตัวนี้คือ พูดถึงอาหารนะครับที่ที่ผำต้องการคือ
ครับ
ก็เหมือนพืชทั่วไป
อืม
ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม
อ่า
นะครับตัวนี้จะให้ค่าไนโตรเจนสูง
โอ้
นะครับเวลาเราผสมอาหารคือพวกนี้ต้องการธาตุอาหารปกตินะครับที่ผำกินเหมือนพืชทั่วไป
อ่า ครับ
นะครับอ่าเสร็จเบรกเรา
คน
คนหน่อยให้เข้า
แล้วใส่ปุ๋ยเม็ดไม่ได้เหรอให้มันละลายอะพี่กรณ์
คน
ปุ๋ยเม็ดพูดถึงเวลาเราเราทานอาหารเนาะเพื่ออาหารปลอดภัยเนี่ยเขาบอกว่าปุ๋ยเม็ดปุ๋ยเคมีกินผสมน้ำเพื่อเลี้ยงเลี้ยงผักเลี้ยงอะไร
อืม
เราก็กลัวเนาะ
เรารู้สึกไม่ดีรู้สึกไม่ดี
มีสารตกค้าง รู้สึกไม่ดี
สำหรับคนที่แบบรักรักสุขภาพจริงนะท่านผู้ชมฮะเขาจะไม่อยากแบบอะไรที่เป็นเคมีเลย
เออ ครับ อ่า
ก็เลยเป็นอันนี้อันนี้เป็นอินทรีย์นะ
ครับผมอินทรีย์
โยนปุ๊บดิน ไม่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 หยอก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 ครับหยอก
<laughs>
อาจจะเป็นปลาเค็ม
นะอ่ะ ใส่ใส่เข้าไปใส่เข้าไปก็คือวงบ่อก่อนเดี๋ยวโอ้โหเมื่อกี้ขาดไปวงบ่อเนี่ยขนาดแปดสิบนะแปดสิบเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยแปดสิบเซนนะครับท่านผู้ชมเสร็จแล้วเนี่ยเขาใส่ไปแค่สี่ช้อนแกงอ่านะครับหลังจากนั้นเสร็จไงต่อพี่กรณ์
อ่า ครับผม แปดสิบเซน ครับผม ครับ อ่า นี่ครับผำที่เราเตรียมไว้ในหนึ่งบ่อแปดสิบเซนไม่ว่าจะเป็นบ่อแปดสิบเซนบ่อหนึ่งเมตรนะครับก็ใช้เราใช้ผำอยู่ประมาณร้อยกรัม
อ่า อ่า ครับ อ๋อช่างมาร้อย
ช่างมาแล้วครับ
ใส่เยอะกว่านี้ไม่ได้หรอ
กรัมอ่าร้อยกรัม
ก็ในขนาดหนึ่งบ่อครับ
ร้อยกรัมมือเลยเหรอครับ
ครับพูดถึงว่าปริมาณ
บ้า
นะครับท่านท่านผู้ชมท่านท่านผู้ชมจะมาดูใกล้ๆก็ได้นะครับ
ไม่มีใครแก้ให้พี่หนูเลย
อ่า
เวลาเราปล่อย
อ่า
เราก็เติมลงไปแล้วครับ
ก็ไม่มีอะไรนี่ก็ปล่อยลงไปเฉย
ไม่เวลาปล่อยต้องมีคาถาไหมเวลาเราปล่อยปลาเรายังแบบว่าขอให้นู่นนี่นั่นปล่อยผำเราต้องมีไหมพี่
อ๋อ อันนี้ไม่ต้องครับ
อ๋อ
อันนี้เราเหมือนปล่อยแล้วได้บุญ
อ๋อ
อันนี้หลายหลายพันชีวิต
หลายพันชีวิต
อ๋อขออนุญาตนะครับขออนุญาตโอ้นี่
อ่าอ่า ครับ นี่ไง
อ่า
อ่า
แล้วอย่างนี้เรามีวิธีสังเกตไหมคะว่าผำที่เราปล่อยไปอ่ะมันจะตายหรือว่ามันจะเป็นหรือเรามีวิธีสังเกตยังไงไหม
ครับ ครับ อ๋อ ครับพูดถึงถ้าถ้าเกิดว่าผำนะครับ
อืม
อ่ามันตายเด็คือ
ครับ
มันจะไม่ขยายตัว มันจะไม่แตกนะครับ อ่าพูดถึงขั้นตอนการอายุนะเก็บเกี่ยวนะครับพอเราปล่อยอย่างนี้ไปนะครับ
อ๋อ อ่าฮะ
ก็ประมาณสักสองอาทิตย์
ครับ
หรือประมาณสิบห้าวันเรามาเก็บครั้ง
สิบห้าวันหลังจากปล่อย
ครับผม
มันจะเขียวเต็มนี่ใช่ไหม
ครับมันจะขยายเต็มข้างบนนะครับคือว่าถ้าไม่ถึงสิบห้าวันเราคอยสังเกตก็คือว่าถ้ามันขยายตัวนะครับเต็มเลยครับเป็นผืนสีเขียวเลย
อ่า อ่าอ่าฮะ
เราต้องตักออกเพราะว่าถ้ามันมัน
มันซ้อนกันมากเกินไป
มันซ้อนกันมากคือมันก็จะตายครับครับผม
อ๋อ
อ๋อเราก็เรียกตาสามารถตักออกได้เลย
คือ ต้องสังเกตด้วยว่าหลังจากที่ปล่อยไปแล้วเนี่ยบางทีผำเนี่ยมันอาจจะชอบช่วงเวลานั้นพอดีอากาศมันได้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมถ้ามันขยายตัวไวกว่าสิบห้าวันเนี่ยเราก็ต้องหมั่นมาตักออก
ครับ ครับ ครับผม ครับ และและอีกอย่างนะครับคือสังเกตว่าถ้าเกิดว่าน้ำที่เราเลี้ยงครับเริ่มใส
อืม ครับ
แปลว่าอาหารที่เราให้ไปมันเริ่มจะหมดแล้วก็สามารถเติมอาหาร
อืม
ให้เจ้าผำได้เลย
คราวนี้
ครับผม
ที่ว่าเลี้ยงไปสิบห้าวันก่อนตักพี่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 บอกว่าครับคือถ้าถ้ามันต้องมีการเปลี่ยนน้ำไหมเออผมจะถามว่ามันต้องมีการเปลี่ยนน้ำไหม
อ่าเวเวลาเราเลี้ยงในวงบ่อซีเมนต์นะครับ
ครับ
คือเวลาเลี้ยเลี้ยงไปเก็บเก็บไปในรอบหนึ่งเนี่ย หรือว่าเก็บสองรอบในเดือนหนึ่งปริมาณน้ำมันลดลง พอลดลงเราก็สามารถเติมน้ำแล้วก็ปรุงน้ำใหม่ได้
อืม อืม
แล้วก็ ปริมาณผำเนี่ยเราไม่ต้องตักออกหมดก็ได้ครับแต่ละครั้งเนี่ยเราไม่ต้องหมดก็เหลือไว้ให้เป็นเป็นเชื้อพันธุ์ครับ
อ๋อ เป็นเชื้อต่อไป อ่าปกติก็คือการตักผำออกไปใช้งานครับท่านผู้ชมนะเวลาเราจะเอาไปทานเนี่ยเขาไม่ตักออกทั้งหมดนะ เขาต้องเหลือไว้เป็นเชื้อจริงๆก็เรียกว่าเป็นเชื้อแต่คำจริงๆคือเหลือไว้ทำพันธุ์ต่อไปนะครับท่านผู้ชมอ่ะคราวนี้เรารู้แล้วเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ
ครับ ครับ ครับ
พี่กรณ์เมนูละทีเนี้ยเอ้ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
อ่า ถ้าอย่างทางทางอีสานเนาะทางอีสานไม่ว่า
ครับ อ่า
ทางเหนือเนี่ย
ครับ
ก็จะไปแกงครับเขาเรียกว่าแกงผำคล้ายๆกับแกงอ่อมครับพี่เอก
มันจะเห็นตัวผำไหมในเวลาไปแกงเนี่ย
โอ้ครับ ใส่ปลาร้าเข้าไปตะไคร้เครื่องแกงเข้าไปโอ้กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วครับ
อ่า อร่อยที่ผำหรืออร่อยที่ปลาร้า
พูดถึงว่าตัวผำเนี่ย ไม่ไม่ ตัวตัวผำเองเนี่ยไม่ไม่มีกลิ่นนะแต่ถ้าเราไปปรุงเป็นอาหารแล้วนะครับรสชาตินี่อร่อยอ่าเป็นที่นิยมเลย
ครับ อ่า อืม จริงๆจะบอกว่ามันไม่มีความรู้สึกก็ไม่ใช่นะเวลาเราจับไปเราก็ยังรู้ว่าเฮ้ยมันเม็ดเล็กๆก็จริงมันก็ยังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่นะเออ
ครับผม อ่า ทีนี้ไปทำเป็นหลายเมนูไม่ว่าจะไปทำเป็นขนมของหวาน
อ่า อ่า อ่า
นะครับหรือว่าทำไอศครีม
อ่า
นะครับไปโรยหน้าไอศครีม
โอ
นะ
้
นะครับ
ไข่ทอดไข่เจียวอะไรได้หมดใช่ไหม
อ่าไข่เจียวไข่ผำครับนี่ก็ได้
เออ อ่ะคราวนี้ทำกันมาตั้งนานนะโหถามว่าเหนื่อยไหมมันก็ไม่ได้มากมายอะไร <laughs> ถามว่าแล้วเวลาเขาขายกันนะพี่กรณ์เขาขายกันกิโลหนึ่งประมาณเท่าไหร่เออ
อ่าถ้า
ถ้าแบบถ้าทางบ้านเราเนี่ยอาจจะไม่แพงมากอ่ะแต่ถ้าทำตลาดในในกรุงเทพอ่ะเออเขาขายกันยังไง
ครับ ครับ ถ้าตามตามต่างจังหวัดเนาะทางอีสานทางเหนือเนี่ยก็ก็จะอยู่ประมาณกิโลละ
ครับ
สิบบาทถึงยี่สิบบาท
อ่า
เนาะแต่ว่า
อืมอันนี้คือพื้นถิ่นนะพื้นถิ่นนะท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าถ้ามาแถวอย่างภาคกลางที่มันมันมีน้อยเนาะภาคกลางเนี่ย
อ่า
คือส่งขายเป็นพันหนึ่งก็จะอยู่ประมาณสักกิโลหกสิบบาทแปดสิบบาทนะครับอันนี้ขายเป็นสายพันธุ์เนาะ
โอ้โห นะครับ คือต้องยอมรับว่าไม่ส่วนใหญ่ก็จะหาที่แบบขนส่งมาจากพื้นถิ่นเนี่ยคงจะยากแต่ส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยงขายกันเนี่ยมันก็จะมีราคาที่ค่อนข้างแพงหน่อย
ส่งเป็นพัน ครับผม ครับผม อืม
นะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะหาแหล่งได้นะครับหรือจะลองเลี้ยงก็ได้
ครับ ครับ พูดพูดถึงพี่พี่เอกพูดถึงก็คือผำเนี่ยเลี้ยงง่าย
นะครับ อืม
นะครับเลี้ยงง่ายมีประโยชน์อันนี้เลี้ยงง่ายบางคนเข้าใจว่าผำเลี้ยงยากไม่อยากเลี้ยงมีวิธีการมีอะไรเยอะแยะแต่จริงเอามาเลี้ยงได้เป็นพืชโปรตีนแห่งอนาคตครับ
อืม อืม อืมอืม อืมโอเคครับ โอ้วันนี้ต้องขอบคุณพี่บ่าวกรมากๆเลยฮะที่มาให้ความรู้ในวันนี้นะครับนะก็อย่างนี้ครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเราถือว่าได้องค์ความรู้มาพอสมควรซึ่งเห็นตั้งแต่พื้นที่ที่อยู่ในร่มนะซึ่งตอนนี้ถ้าเอาจริงอ่ะมันเป็นบ่ออีกบ่อหนึ่งถ้าสังเกตมันอยู่กลางแจ้งนะ
ครับ ครับ
จริงๆแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีนึงว่าไอ้กลางแจ้งกับในร่มเนี่ยที่เราคุยกันไปเนี่ยอันไหนมันเดียวกันซึ่งวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่กรณ์มากครับ
ขอบคุณครับครับ
นะครับ และใน อี พี หน้าครับท่านผู้ชมเราจะไปเรื่องอะไรต่อนั้นเนี่ยต้องติดตามพวกเรานะฮะกับรายการเกษตรออนไลน์ by พิพิธภัณฑ์การเกษตรนะครับซึ่งยังมีองค์ความรู้รอท่านผู้ชมอยู่อีกมากมาย
ครับผม
นะครับวันนี้ฮะเราทั้งสามคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ